อยู่กับลูกค้าเกียร์คานิวาลนะคะ เข้ามาอัปเกรดจอด้วยกล่อง CarPlay นะคะ รุ่นนี้มี Apple CarPlay มาแล้วอยากให้จอมีแอปพลิเคชันต่างๆ touch screen อิสระแบบนี้นะคะ สามารถติดตั้งกล่อง CarPlay ได้เลยนะคะ แค่เสียบอุปกรณ์เข้ากับช่อง USB ตรงนี้ก็ใช้งานได้นะคะ ไม่ต้องรื้อไม่ต้องปลดล็อกจอเพิ่มใดๆ ก็จะมีแอปต่างๆมาให้นะคะ YouTube Netflix Disney นะคะ Google Map ต่างๆ แล้วเราก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมเองได้ผ่าน Play Store นะคะ ตัวนี้สเปค RAM 8 ROM 128 นะคะ CPU 8 Core 2.0 ชิปเซ็ต Snapdragon นะคะ จาก Novel Pro Max นะคะ พวกกล้องรอบคัน control พวงมาลัยต่างๆนะคะ ก็ใช้งานได้ปกติเชื่อมบลูทูธคุยโทรศัพท์กับตัวโปรแกรมได้เลยนะคะ ด้วย CPU สูงนะคะ ก็จะให้การใช้งานที่ลื่นไหลแบบนี้เลยนะคะ การค้นหาได้ทั้งคำสั่งเสียงแล้วก็แป้นพิมพ์เลยนะคะเห็นไหมกดปุ๊บมาปั๊บเลย อินเทอร์เน็ตรองรับทั้งจาก Hotspot Wi-Fi แล้วก็ใส่ซิมการ์ดได้นะคะ แบ่งใช้งาน 2 หน้าจอก็ทำได้เหมือนกัน กล่อง CarPlay นะคะ การใช้งานคล้ายๆกับตัวจอ Android เลย แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายสเปคเหมือนกันนะคะ มีถูกมีแพง CPU 4 core 8 core นะคะ หลากหลาย เปลี่ยนเพลงผ่าน control พวงมาลัยก็ใช้งานได้นะคะ กดปุ๊บมาปั๊บเช่นเดียวกัน กับแอปเดียวก็ปัดแอปที่เราไม่ต้องการทิ้งไปนะคะ
กรุ๊ปบี สมรภูมิของสงครามแห่งพลังเสียง
นี่เป็นแอปดูทีวีสดนะคะ ชอบแอปอื่นก็ดาวน์โหลดเองได้ ได้แรมรอมไปที่ 8 core เอ้ย แรม 8 ROM 128 นะคะ ความจุเยอะเราก็โหลดเพิ่มได้เยอะไม่ต้องกลัวหน่วงนะจ๊ะ มีรถหลายคัน ถ้ารถมี Apple CarPlay เรานำไปเสียบเล่นได้ทุกคันเลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆนะ กดปุ๊บมาปั๊บเลย
แล้วหลังจาก
นะคะ
คนละไม้คนละมือนะคะ
ผมว่าคนไทยไม่แล้งน้ำใจอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าภาครัฐ
โอเค ท่านใดสนใจนะคะ อยากได้กล่อง CarPlay ไปเสียบอัปเกรดจอติดรถเดิมๆนะคะ ให้มีฟังก์ชันหลากหลายใช้งานได้ เพลิดเพลินมากขึ้นก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ